สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำป้ายบังคับนะครับ ถ้าหากฝ่าฝืนป้ายบังคับนะครับ อาจจะโดนจับได้นะครับ ป้ายที่หนึ่งคือป้ายให้รถสวนทางกันไปก่อนนะครับ ส่วนป้ายที่สองคือป้ายห้ามเข้าครับ ป้ายที่สามคือป้ายให้ชิดซ้ายหรือชิดขวานะครับ ป้ายที่สี่ห้ามรถพ่วงหนักหรือรถน้ำมันเข้าครับ ป้ายที่ห้าก็คือป้ายสุดท้ายนะครับ คือป้ายให้ทางครับ
อืมครับผม
อย่าลืม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อถามก่อน
กดติด
ปื้มว่าป้ายที่ว่าสี่ห้าป้ายปื้มว่าอันไหนสำคัญที่สุดครับ ลองคิดดูดิอืมอันไหนสำคัญพ่อว่า ลองดูดิมันก็สำคัญหมดนะเพราะว่า
สำคัญหมด
อืมแต่เพราะว่าป้ายป้ายให้ทางนี่สำคัญนะเพราะความหมายคือให้ทางก็คือว่าให้รถที่ให้รถให้ทางเขาไม่งั้นอาจจะสวนทางอะไรกันได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้อันตรายครับผมเอ้าท้ายสุดฝากอะไรยังไงครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องคู่หูนรกแตกนะครับ สวัสดีครับ
ครับดีครับ